ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคนใหม่ วันนี้ผมมีเวิร์กช็อปและมีเทคนิค ซึ่งปกติเวิร์กช็อปแบบนี้เวิร์กช็อปของ Abraham Hicks จะไม่มีอยู่ในคลิปหรือไลฟ์ฟรีๆหน้าเพจ แต่ผมอยากจะช่วยสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะให้โอกาสกับตัวเอง ได้ลองสัมผัสประสบการณ์ของการเป็นคนรวยหรือเป็นเศรษฐี เวิร์กช็อปของผมเป็นเวิร์กช็อปของ Abraham Hicks ซึ่งเป็นกูรูเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณและกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณอยากจะได้ความรู้และประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆจากคลิปนี้ ตั้งใจฟังนะครับ ผมอาจารย์ออสตินจะมอบเงินให้กับคุณทางความรู้สึก เป็นระยะเวลา 10 วัน วันแรก 1 ล้านบาท วันที่ 2 2 ล้านบาท วันที่ 3 3 ล้านบาท ไปจนถึงวันที่ 10 10 ล้านบาท การมอบเงินนี้คือการมอบเงินทางความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่มอบเงินจริงๆ เมื่อคุณได้รับเงินจากผมแล้ว หน้าที่ของคุณคือช้อปปิ้งใช้จ่าย ที่จะมอบความสุข และแรงปรารถนาในใจคุณ คุณอาจจะเอาเงินนี้ไปใช้ในการลงทุน หรือช้อปปิ้งเป็นทรัพย์สิน เป็นบ้านที่ดิน รถ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงเสื้อผ้า นาฬิกา แหวนรองเท้า ทรัพย์สินต่างๆ ที่คุณต้องใช้เงินซื้อ ทำไมเหรอครับ เพราะเวิร์กช็อปของ Abraham Hicks สู่ออสตินฮิกส์จะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับคุณ คุณช้อปปิ้งด้วยความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ความรู้สึก ที่คุณได้สัมผัสถึงรสชาติของความเป็นเศรษฐี ของคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ มีเงินใช้อย่างมากมายมหาศาล วันหนึ่งหลายๆล้าน มันจะสร้างความรู้สึกจริงๆให้กับคุณ มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนจริงๆให้กับคุณ มันจะสร้างไวเบชั่นให้กับคุณ ใจของคุณจะขยายใหญ่ เพื่อรับกับโชคดีๆจำนวนเงินมากๆความสุขมากๆทรัพย์สินมากๆใจของคุณจะขยายใหญ่ เพื่อรับกับงานใหญ่ๆผู้คนที่มีระดับในการทำธุรกิจใหญ่กว่าที่คุณเคยทำคุณจะได้รับประสบการณ์ชีวิตของคนเป็นเศรษฐี อย่างที่คุณต้องการผ่านจินตนาการของคุณ เงื่อนไขคุณจะต้องใช้เงินให้หมด ผมให้คุณ1 ล้านคุณต้องใช้ให้หมด1 ล้านเงินนี้เราไม่ได้ใช้จริง เราใช้ในเวิร์กช็อปคุณจะกลัวอะไรใช้ให้เต็มที่คุณต้องใช้เงินนี้ให้หมดในแต่ละวัน จนคุณรู้สึกว่า พอชคันละ7 ล้าน พอชแค่คันละ7 ล้าน ซื้อได้สบายๆซื้อบ้านหลังละ10 ล้าน สบายๆเนี่ยแหละครับ ความรู้สึกที่มีอิสระทางการเงิน คุณสามารถใช้เงิน ได้อย่าง ไร้ความกังวลไร้แรงต้าน ปราศจากความกลัวว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่มีกิน นี่แหละครับเวิร์กช็อปที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือน สร้างไวเวชั่น จากภายในออกมาภายนอกให้คุณ เพราะถ้าคุณ รู้สึก ว่าคุณเป็นคนรวย ในไม่ช้า คุณจะเป็นคนรวย และถ้าคุณ รู้สึกถึง แรงสั่นสะเทือนของคนรวย คุณรู้สึกถึงความคิดระบบความคิดของคนรวย ใจคุณขยายใหญ่จิตเศรษฐีแบบคนรวย ในไม่ช้าคุณจะเป็นคนรวย ความรู้สึก มาก่อนความจริงเสมอ และในที่สุด ความรู้สึก จะนำเอาความจริง ที่คุณ ได้ตั้งเป้าหมายไว้กลับเข้ามา ในชีวิตคุณ คุณ ส่งการบ้านเวิร์กช็อปนี้ให้ผม ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยไม่ต้องส่ง inbox นะครับ ผมขอคน ที่กล้าจะเปิดเผยตัวตนคอมเมนต์มา เพราะคอมเมนต์ของคุณจะเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนไม่กล้าแม้ที่จะให้โอกาสตัวเองได้สร้างแรงสั่นสะเทือนและประสบการณ์ ที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นเศรษฐีประสบการณ์ดีๆอย่างเงี้ย คุณหาที่ไหนก็ไม่ได้ นอกจากเวิร์กช็อปของ Abraham Hicks ซึ่งผมได้ศึกษาและนำมาถ่ายทอดผ่านเวิร์กช็อปของออสตินฮิกส์ พวกคุณจะได้รับประสบการณ์ดีๆนี้ ส่งต่อมันลงมาใต้คอมเมนต์ คุณไม่ต้องอายใครว่าใครจะรู้สึกกับคุณยังไง เพราะคนรวย no สน no care ถ้าคุณกล้าที่จะเป็นคนรวย คุณต้องกล้า ที่จะตัดสินใจและหยุดฟังเสียงคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ กล้าที่จะโดดเด่น กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะแสดงความคิดแปลกใหม่ออกมา นั่นคือนิสัยของคนรวยอย่างแท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะเข้ามาในเวิร์กช็อปผม ให้คุณแสดงตัวตน เป็นชื่อเล่นก็ได้ พร้อมทั้งคอมเมนต์ว่าภายใน 10 วันนี้คุณใช้จ่ายอะไรไปบ้าง และมันสร้างแรงสั่นสะเทือนให้คุณยังไงบ้าง อีก 10 วันเจอกันนะครับ ผมรอตรวจการบ้านของคุณอยู่ ปกติเวิร์กช็อปอย่างนี้ คุณจะไม่พบโค้ชคนไหนให้คุณฟรีๆ แต่ผมอาจารย์ออสติน ให้คุณฟรีๆ และหวังว่าคุณจะรับโอกาสนี้และทำมันอย่างดี อย่างเต็มที่ เพราะมันจะมีผลจริงๆกับชีวิตคุณ